ให้เธอได้รู้ I'ma break it down and you can't say no. ขอแค่เธอยืนข้างกันทางกับ moonlight ทำกับ moonlight ฉันสัญญาจะพาไปเจอกับ sunrise เจอกับ sunrise And now right now ไม่ต้องคิดเยอะแค่มันเธอก็พอทุกวินาทีใช้มันให้สุด It's right or die. Come on catch a night. You know that feeling. All your mama do screaming that they hate me now. You be my Harley Quinn and the joker's out. Count on me for what you have never ever done. Turn up, turn up, we go like oh. ฉันรู้ว่าเธอไม่อยากใช้ชีวิตธรรมดา งั้นเธอก็ไม่ต้องรอถ้าพร้อมมาก็ออกมา oh แค่ทำให้ฉันจะพบว่าเจอโลกใบใหม่ baby กำแพงสูงที่กั้นไว้มาเธอจะเห็น Yeah ต่อจากนี้จะพร้อมถึงแล้วว่า crazy ให้เธอได้รู้ I'ma break it down and you can't say no.
เดี๋ยวกูนับ1 2 3 4
มันใช่สี่หรอ
ตบ 4 4กูตบตบแล้วยกไงแล้วพวกมึงก็ร้อง
ไม่ จำให้ได้ดิวะ
เดี๋ยวกูตบให้มาถึงตบโต๊ะ1 2ตบหน้ามึงมั้งอะไรเนี่ยตบ
พี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห ดูสองคนนี้สิครับ หน้าตาดูอิ่มเอม เหมือนมีความสุขกับการซ้อมมาแน่ ๆ เลย ใช่ไหมมานี่เรามาแชร์กันหน่อยแล้ว
ถามกวนตีนนะมึงอะหน้าเหนื่อยขนาดนี้
ไม่ต้องตบนึกว่ามีความสุข พวกเรา
Oh, sometimes you're tired. I have something to tell you. Both of you. Look around, then you see, we're always here.
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย
นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน
ไม่ว่าเราจะโชคดี หรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคนสนใจจะฟัง
เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจฉันยังมีเธอ
คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคนห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน
ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเองราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
เธอยังขาดอะไรไหม
เธอสู้ไหวหรือเปล่า
อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน
รักที่ฉันรอมานาน
รักเดียวที่ใจต้องการ
มองมาที่ฉันเธออยู่ในนั้นไม่รู้ตัวเลยใช่ไหม
ไม่รู้ตัวเลยใช่ไหม
แม้ว่าเวลาจะนาน แม้ว่าเส้นทางจะไกลหนึ่งชีวิตฉันจะฝากเธอไว้ จะสู้ให้ถึงที่สุดฉันจะทำเพื่อเธอ มีแค่เพียงเธอที่เป็นคนเดียวที่ต้องการ มีแค่เพียง